สวัสดีครับ วันนี้หน่วยการจัดการความรู้วิทยาลัยการจัดการมหาวิทยาลัยมหิดล ขอนำเสนอ CMMU Knowledge Brief ครับ โดยในวันนี้จะเป็นหัวข้อ HR กับความท้าทายรูปแบบใหม่ ทำอย่างไรเมื่อการทำงานไม่เหมือนเดิมครับ ซึ่งเป็นบทความโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์พัลลภา ปีติสันต์ วิทยาลัยการจัดการมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ ซึ่งเป็นบทความที่เผยแพร่ในกรุงเทพธุรกิจออนไลน์ครับติดตามชมครับ การทำงานของหน่วยงานด้านบริหารจัดการทรัพยากรมนุษย์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้สำหรับในหลาย ๆ หน่วยงานจะเปลี่ยนแปลงจะมีการเปลี่ยนแปลงทั้งจากปัจจัยภายนอกและภายใน หน่วยงานบริหารจัดการทรัพยากรมนุษย์จะต้องเตรียมรับมือกับประเด็นความท้าทายที่เกิดขึ้นอย่างไร ประเด็นแรก การปรับโครงสร้างและรูปแบบการทำงานขององค์กร โครงสร้างขององค์กรและรูปแบบการทำงานควรมีการปรับปรุงให้มีความยืดหยุ่นมากขึ้น เพื่อสอดรับกับยุทธศาสตร์ขององค์กรที่ปรับเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลา รูปแบบขององค์กร สายงานต่างๆ และบุคลากร จะมีลักษณะที่สามารถขับเคลื่อนกิจกรรมใหม่ๆ ที่เกิดขึ้นได้อย่างทันท่วงที ต่อเนื่อง และมีประสิทธิภาพ การโยกย้ายเปลี่ยนแปลงภาระงานของบุคลากร ให้สอดคล้องกับสายงานใหม่ ที่องค์กรพัฒนาขึ้น หรือปรับบทบาทหน้าที่ของพนักงานเพื่อภาระงานใหม่ ทำให้พนักงานต้องเรียนรู้การทำงานในรูปแบบใหม่ พัฒนาทักษะใหม่ และสร้างเครือข่ายในการทำงานขึ้นมาใหม่ การตัดสินใจรับพนักงานใหม่ที่มีความสามารถสอดคล้องกับแนวทางการทำงานใหม่ การ reskill หรือการ upskill ให้พนักงาน ตลอดจนการปรับลดหรือเลิกเลิกจ้าง หรือหาแนวทางการบริหารพนักงานที่มีประสบการณ์การทำงานสูง และค่าตอบแทนสูง แต่อยู่ในสายงานที่ความรับผิดชอบเอ่อแต่อยู่ในสายงานที่มีความสำคัญลดลง สิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนและท้าทาย ประเด็นที่สอง การปรับแผนงานการสรรหาพนักงาน การปรับแผนงานการสรรหาพนักงาน การรักษาคนเก่งขององค์กร สร้างและมัดใจกลุ่ม Talent ขององค์กร และรองรับกลุ่มคนทำงานใหม่ โดยเฉพาะ Generation C ที่กำลังเข้าสู่ตลาดแรงงาน คนกลุ่มนี้ให้ความสำคัญกับการมีคุณภาพชีวิตที่ดี งานที่ท้าทาย แต่ไม่ยึดติดกับองค์กร คนรุ่นนี้ใช้เทคโนโลยีที่ตัวเองคุ้นเคยเป็นช่องทางในการก้าวหน้าในสายอาชีพ และสร้างสมดุลชีวิต รวมถึงการนำตัวเองออกไปหาประสบการณ์ในต่างประเทศ ค่านิยมดังกล่าวนอกจากจะส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนการปรับเปลี่ยนวิธีคิดวิธีคัดเลือกคนมาทำงานแล้ว ยังมีผลกระทบต่อการสรรหา การรักษาพนักงานกลุ่ม Talent รุ่นใหม่ขององค์กรด้วย สาม การปรับระบบการประเมินผลงานและระบบการให้รางวัล การปรับระบบการประเมินผลงาน การกำหนด เค พี ไอ ค่าจ้างค่าตอบแทน ระบบการให้รางวัล และสวัสดิการ ให้สอดคล้องกับรูปแบบการทำงานแบบไฮบริดที่ยืดหยุ่น และสอดรับกับการดูแลพนักงานที่ต้องการสลับโยกย้ายหน้าที่ และจากภาระงานเดิมไปสู่รูปแบบการทำงานตามยุทธศาสตร์ขององค์กร สี่ การให้ความสำคัญกับเรื่องของวัฒนธรรมและค่านิยมองค์กรอีกครั้งหนึ่ง ปัจจุบันองค์กรจำนวนไม่น้อยยังมีการทำงานแบบไฮบริด หรือการให้พนักงานทำงานที่ทำงานสลับกับที่บ้าน หรือให้พนักงานทำงานจากที่ใดก็ได้ แทนการทำงานที่ออฟฟิศทุกวัน ในบางสายงาน หรือการนำการประชุมออนไลน์มาใช้เป็นการดำเนินการหลัก ในประเด็นนี้อาจจะยังไม่มีผลต่อวัฒนธรรมและค่านิยมองค์กรในระยะสั้น แต่ในระยะยาวอาจจะมีผลต่อทั้งวัฒนธรรมและค่านิยมในองค์กรได้ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงที่องค์กรจะต้องสรรหาพัฒนาและรักษา talent รุ่นใหม่ขององค์กรเอาไว้ ครับ นั่นก็เป็นสรุปบทความเอ่อ เอ่อของอาจารย์พัลลภา ปีติสันต์นะครับ ที่เผยแพร่ในกรุงเทพธุรกิจออนไลน์ เอ่อขอทุกท่านได้โปรดติดตาม เอ่อรับชมและรับฟัง เอ่อ CMMU Knowledge Brief และ CMU Share and Learn ได้ตามช่องทางตามปกติต่างๆที่ท่านได้ติดตาม ขอขอบคุณและสวัสดีครับ